สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ID ดองเพชรนะครับ ซึ่งเป็น ID ที่ผมไปได้มาจากการซื้อในกลุ่ม โดย ID ดองเพชรนะครับ จะมีเพชรอยู่ประมาณ 5,000 แล้วก็ผมได้ติด EX มา 1 ตัวครับ ก็คือคิซารุ โดยตอนนี้นะครับ เป้าหมายผมก็คือการสุ่มเอานิกะ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าจะเล่นได้นานมากๆ เพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถวาร์ปไปดึงธงได้ แล้วก็ตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเพชรของผมได้หายไปค่อนข้างเยอะจาก 5,000 เพราะว่าผมไปสุ่มตู้รวม EX ตู้นี้ จะใช้ประมาณ 800 กว่าเพชรครับ โดยผลจากการสุ่มนะครับ ผมได้ EX มา 1 ตัวก็คือโรเจอร์สีดำ ซึ่งก็ดีมากๆสำหรับในการเริ่มต้น ID นะครับ ก็ปาร์ตี้ผมจะจัดประมาณนี้ก็คือเล่นคิซารุคู่กับโรเจอร์ อันนี้ก็เป็น ID เริ่มต้นนะครับ เวล 5 ช่องของ sup ตัวละครก็คือยังน้อยอยู่เลย โดยทำไมเหตุผลที่ผมไม่สุ่มนิกะไปเลยนะครับ ก็เพราะว่าผมตั้งใจจะสุ่มตู้อื่นๆ เพื่อรวบรวมแต้มกาชาในการมาแลกนิกะ ก็คือจะเรียกว่าได้หลายเด้งนั่นเอง อย่างตอนนี้มีคุซันมา ผมก็คิดว่าน่าจะสุ่มแค่2รอบนี้เพื่อเอาเศษร้อยทอง แล้วก็เก็บแต้มกาชา แล้วก็ถ้าเกิดในอนาคตยังไม่มีตู้อะไรมานะครับ ผมก็จะเอาเพชรไปสุ่มนิกะเลย เผื่อมันจะออกก่อนการันตี แล้วก็สามารถดองเพชรต่อไปสุ่มตัวต่อไปได้ โดยแนวทางในการปั้น ID นี้นะครับ ผมจะปั้น sup ตัวละคร 2 ดาวถึง 3 ดาวให้หมดก่อน ถึงจะไปปั้นตัวละคร 4 ดาวนะครับ เหตุผลทำไมผมถึงไม่ปั้น 4 ดาวเลย เพราะว่าการปั้นตัวละคร 4 ดาวจะใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะ ไอเทมในการอัพก็ใช้เยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดเราไปปั้นตัวละคร 2 ดาวก่อนหรือ 3 ดาวก่อนเนี่ย จะเห็นว่าทรัพยากรจะใช้ค่อนข้างน้อยครับ การปั้นตัวละคร 4 ดาว 1 ตัว สามารถเปลี่ยนมาปั้นตัวละคร 2 ดาว 3 ดาวได้ 2-3 ตัวเลย ก็จะประหยัดไอเทมในช่วงเริ่มต้นมากกว่าครับโดยปาร์ตี้ตอนนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นคิซารุแล้วก็โรเจอร์ โดยโรเจอร์เนี่ยพอผมได้นิกะมาก็จะเอานิกะมาใส่แทน แล้วก็จะเล่นคิซารุคู่นิกะ ในการปั้น ID ต่อไป โดยตอนนี้นะครับผมตั้งใจจะเล่นให้ถึงเลเวล14 เพื่อปลดล็อกช่อง support ให้เยอะที่สุด แล้วก็เอาเพชรไปสุ่มตู้ที่อาจจะเข้ามาระหว่างนี้ ซึ่งผมจะมาคอยอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะสุ่มตู้อะไรบ้าง หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มทำ sup 2 ดาว 3 ดาว ที่มันเวล100ก่อน ก็คือหาตัวละคร 2 ดาว 3 ดาวที่เป็นเวล100มาอัพก่อน ก็สำหรับ ID ดองเพชรอันนี้นะครับ ผมจะปั้นต่อไปเรื่อยๆ แล้วจะมาคอยอัปเดตในช่องนี้เรื่อยๆ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ